เร่งดีขนาดไหนเหรอคะ เดี๋ยว ใจเย็นหนูทุกคนมันน่ารักกว่าในสติกเกอร์อีกอะ
จู่จ้วบ
สวัสดีค่ะซอฟค่ะ วันนี้ค่ะซอฟมานอกบ้านนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ คือตื่นเต้นมากเลยวันนี้ที่มาเพราะว่าเราอะได้ยินข่าวมาว่าเจ้าตัว character อุซากุนน่ะอุซากุนที่เป็นกระต่ายเด้งๆดึงๆที่เราใช้ในแชทบ่อยๆอะเขามาขาย merch ที่ Loft ก็เลยมาแล้วเราก็เจอนี่ค่ะทั้งเดินกับอูซากุน มันน่ารักมากเลยนะทุกคน ปกติถ้าใครที่เป็นแฟนอุซากุนจะรู้ว่าเจ้าตัวอุซากุนเองอะไม่ได้มีสินค้าขายก็จะเป็นแบบสติกเกอร์อะไรแบบนี้ที่เราจะใช้กันบ่อยๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้มีของขายไงเราก็เลยจะแบบแสดงพลังความติ่งนิดนึงในการจะมาตามหาของอุซากุนอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปที่ Loft เลยดีกว่านะคะไปจริงๆซอฟว่าช่วงนี้มาซื้อของก็ดีนะ คือตั้งแต่เด็กๆอ่ะซอฟเป็นคนที่แบบว่าชอบซื้อของช่วงธันวามากเพราะว่ามันจะใกล้พวกคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วตอนเด็กๆอ่ะจะชอบซื้อของมาแล้วก็ไปห่อของขวัญเพื่อมาให้ตัวเองแล้วก็แกะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีคนส่งของให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมคือมันฟังดูเหงานะแต่มันแบบเป็นเทศกาลการให้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะซื้อของให้ใครสักคนเฮ้ยมันสกุลอยู่นั่นเฮ้ยเราหลบกันเราหลบกันเราหลบให้คนถึงเราจะติ่งขนาดไหนเราก็ต้องมีมารยาทให้คนรอบข้างนะคะอ่ะไป น่ารักมากเลยฉันไม่กล้าแทรกตัวเข้าไปอ่ะจะแสดงความแบบคลั่งไคล้เข้าไปเนี่ยคนรอบข้างจะแตกตื่นป่ะเขามีขายอะไรบ้างอ่ะเราขอดูห่างๆดูแล้วเรากันนะมีหมวกรองเท้าเสื้อกางเกงกระเป๋าอุ้ยน่ารักอ่ะฉันว่าฉันต้องเสียเงินเยอะแน่เลยวันนี้เฮ้ยแต่แบบเพื่อลิขสิทธิ์ของแท้นะคือถ้าเราจะเป็นแฟนใครสักคนอ่ะเราก็ต้อง support เขาด้วยของแท้ ค่ะทุกคนกิ๊บตอกโอ้ยอันเนี้ยน่ารักพวงกุญแจ เนี่ยตรงนี้มันน่ารักมากเลยทุกคนดูเจนเจนเจนถามจริงซื้อไปอย่างเงี้ยใครกล้าใช้ไม่มีไม่ใช้เขาซื้อไปเก็บ <laughs> เราดูตัวโชว์ดีกว่านะคะหมวกนี่คือหมวกเฮ้ยเป็นลิขสิทธิ์ของแท้เลยนะเฮ้ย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 น่ารักอะ รอยยิ้มนี่คือเสียเงินแน่ๆมีอะไรอีกมีเสื้อเสื้อเนี่ยเขามีเป็นตัวอย่างด้านนี้ด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยมีย่ามด้วยเฮ้ยน่ารักเธอ เนี่ยโดนเรามากเลยนะสีเหลืองโอ้ยเราอยากได้ไปหมดเราอยากได้ไปหมดเสื้อเสื้อเฮ้ยน่ารักอ่ะมีกางเกงด้วยนะทุกคนกางเกงที่มีน้องแอบออกมาแล้วก็มีเสื้อยืดด้วยนะเฮ้ยที่เราชอบคือมันลายปักมาเลยนะทุกคนเอาละถ้าวันนี้ไม่มีใครห้ามฉันน่ะนี่รองเท้า น่ารักอย่างนี้ใครจะใส่อะเธอจะกล้าใส่เหรอใส่ให้น้องเลอะอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อไว้สองคู่
อ๋อซื้อไปสองคู่คู่หนึ่งใช้คู่หนึ่งเก็บโอ้มีเหตุผล <laughs> ประหลาดมากเลยนะเป็นคนชอบนะชอบแล้วก็ซื้อซื้อเสร็จแล้วก็ไม่ใส่แล้วก็ไปใส่อันที่แบบก็ใส่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บหอยนะกางอนามัยใครจะกล้าใส่ให้แบบเลอะเครื่องสำอางก็ไม่ไงเฮ้ยเนี่ยตุ๊กตา เฮ้ยมันพวงกุญแจเนี่ยถ้าเราห้อยเดี๋ยวน้องก็เลอะ ไม่กล้ ใช่สักอย่างเลยแต่น้องน่ารักนะเมื่อกี้เราเห็นพี่เขาบอกเรานะว่าแบบถ้าซื้อครบห้าร้อยบาทอะเราได้เวิร์กช็อปกับ Usagyuuun ด้วยนะเป็นของ Usagyuuun อะเหมือนกับว่าแต่ละสัปดาห์ได้ไม่เหมือนกันแล้วเรามา week นี้เหมือนกับว่าจะได้ทำแบบกระเป๋า Usagyuuun อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเราก็ต้องโดนแล้วปะห้าร้อยบาทอะนี่ไงใครเป็นสายแบบว่าโอ้ยอยากได้ของที่ใช้บ่อยๆก็นี่เรามีปิ่นโต เฮ้ยเฮ้ยเราเลือกไม่ถูกอะเอาไงดีอะเราทำยังไงดีเวลาเราเลือกอะไรไม่ถูกสักอย่าง
เราก็ซื้อมาซะหมดเลย
โอ้ยเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากเฮ้ยมีปฏิทินด้วยอะเนี่ยเชื่อว่าถ้าเราซื้อไปเราก็ไม่กล้าแกะออกจากซองนี้เฮ้ยปฏิทินน่ารักดูดิมีภาพเป็นแบบภาพลิขสิทธิ์อะเฮ้ยมันน่ารักอะแล้วลายมันเยอะกว่าตอนที่แบบอยู่ในสติกเกอร์อะเฮ้ยนี่มันโซบะน้ำไหลเฮ้ยนี่มันความเป็นจิตรกรเฮ้ยนี่มันปาร์ตี้ฉลองเฮ้ยนี่มันเครปเย็นเฮ้ยดูหนังกลัวหรือร้องไห้อะไรเนี่ยโอ้ยอยากเจอตัวจริงเลยอะมันคงจะน่ารักน่าดูเลยอะเราต้องโดนแล้วล่ะเฮ้ยยังไงอะเลือกไม่ถูกเลยอะเอาเอาทุกลายเลยไหม <laughs> ซื้ออะไรอีกดีอะ ทุกคนคะซอฟยืนลังเลจ่องป๊อกอยู่ตรงนี้นานมากเนื่องจากว่าอยากได้เสื้อสีฟ้าตัวนี้มากค่ะทุกคนแต่มันเป็น free size ใช่ปะแต่นี่เลยตรงหน้าแผงที่เหลือนะเขาเหลือแต่ไซส์ L อะเนี่ยเหลือสองตัวเป็นไซส์ L ฉันยืนอ้อนวอนพี่คนขายอยู่นานมากว่าหนูขอซื้อตัวโชว์เลยได้ไหมคะแต่มันเหลืออยู่ตัวเดียวอะสรุปได้ใช่ไหมคะได้ ได้ <laughs> ถ้าวันนี้ใครมานะคะไม่เจอสีฟ้าแขวนอยู่ก็คือซอฟโดไปแล้ว <laughs> เนี่ยตอนนี้ได้ของแล้วนะคะคิดว่าเกินห้าร้อยบาทแน่นอนเพราะว่าเราจะมาทำเวิร์กช็อปนะจ๊ะเออฉันไม่เคยมาซื้อของที่ Loft แล้วก็ถือทั้งตัวอย่างอย่างเงี้ยเดินไปหาเขาอะอุ้ยของขวัญเต็มไปหมดเลยมาเราจะมาจ่ายเงินกันนะคะมาดูกันว่าเราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะสวัสดีค่ะพี่เขาบอกว่าซื้อตัวนี้ได้ค่ะเลยให้หยิบมาทั้งไม้เลยค่ะและอันนี้ด้วยค่ะอ่ะเรารอจ่ายเงินก่อนนะคิดว่าเราโดนเท่าไหร่เราก็เกินพันเราจะได้เวิร์กช็อปสองใบอะไรอย่างงี้ป่ะให้คิวทำด้วยใบหนึ่งเลยเออ มันต้องคุ้มค่า
ชาร์ปอดเลยชาร์ปไม่มาด้วย
เออช้าไม่มาทุกคนเราถึง สองพัน แล้วเราได้ถุงผ้า Usagyuuun เพิ่มด้วยแล้วสีอะไรนี้หน้าตาเป็นไงอะ ถ้าฉันอยากได้ทั้งสองสีคือฉันต้องซื้อให้ครบ สี่พัน ใช่ไหมขาวก็ดีดำก็โดนนะเดี๋ยวน้องเปื้อนใช่ไหมสีดำค่ะพี่นี่ไงเราไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกแล้วของช้อปปิ้งก็ใส่ไปเลยโอ้สกุลเฮ้ยรู้สึกดีรู้สึก complete แล้วในชีวิตนี่เลยแล้วเดี๋ยวเราไปทำกระเป๋าผ้าอีกนะเพราะเราซื้อเกินห้าร้อยบาทไงได้ทำเวิร์กช็อป พอเราช็อปเสร็จใช่ไหมคะเราก็เอาใบเสร็จไปยื่นตรงโต๊ะเวิร์กช็อปเราจะได้ทำเวิร์กช็อปแต่ประเด็นคือคิดว่าเราต้องยื่นแม้เราถือกระเป๋าแบบได้มูลค่า สองพัน แล้วอะเขาต้องรู้ป่าวว่าเราช็อปเกินห้าร้อยบาท <laughs> มาแล้ว นะกล้องอยู่ไหนอ๋อหากล้องไม่เจอโต๊ะเวิร์กช็อปใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเราซื้อเกินห้าร้อยบาทค่ะเราแสดงจุดยืนของตัวเองอุ๊ยมีพัดด้วยล่ะพัดนี้ต้องทำยังไงล่ะคะ
เราถ่ายรูปอะค่ะ แล้วก็ติดแฮชแท็กตามนี้
อ๋อทุกคนถ่ายรูปเนี่ยติดกันคนละอันสองอันแล้วก็จะได้พัดกลับบ้านอ๋อเป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้เป็นกระเป๋าก็ได้ห้าร้อยบาทได้หนึ่งสิทธิ์หนูซื้อ สองพันเก้าร้อย นี่ได้แบบหลายสิทธิ์ไหมคะหรือได้สิทธิ์เดียวคะเฮ้ยได้หลายสิทธิ์ด้วยนี่ไงเราก็ทำเลยทั้งแบบผ้าเช็ดหน้าก็ได้กระเป๋าก็ได้แบบนี้เออเฮ้ยเราต้องใช้สิทธิ์ให้คุ้มนะซื้อมาตั้ง สองพันเก้าร้อย เลยนะห้าสิทธิ์สติกเกอร์ต่ออันแล้วก็ว่าห้า ห้า ยี่สิบห้าเราได้ยี่สิบห้าชิ้นนะคะเราว่านะเรายี่สิบห้าตัวแปะในถุงเดียวไหม
ก็ได้นะ
เฮ้ยฉันอยากจะเจอตัวจริงเฮ้ยเฮ้ยมันของจริงทุกคนสวัสดีค่ะกอดเหรอกอดได้ไหมคะกอดแล้วนั้นนึงแบบโอ้ยก็น้องดึงดึงอ่ะเราซื้อมานะมันมีประวัติด้วยนะทุกคนเขาเขียนว่าชื่ออูสกุลบ้านเกิดไม่รู้วันเกิดความลับอาชีพเป็น
น้องขึ้นมาเต้นแล้ว
entertainer ค่ะเป็น entertainer เหรอคะไหน entertain ให้ดูหน่อยได้ไหมคะเอาแบบสุดแรงเกิดเลยค่ะอุ้ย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 พี่ใจเย็นอุ้ยอุ้ยทุกคนมันน่ารักกว่าในสติกเกอร์อีกอะฉันไม่กล้าเข้าใกล้เข้าไปนี่เด้งออกนะเธอตัวเขาเด้งมากเลยอะถ้าเขาเด้งมาคือฉันกระเด็นเลยนะเนี่ยเราขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะแบบมือแปะแบบเจิมให้เราด้วยไหมหาหาเจอไหมคะอันนี้อันนี้ค่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บเออเหมือนโดนปลุกเสกแล้วอะชอบอะอุ้ยขอบคุณค่ะสอนเต้นหน่อยได้ไหมคะนี่เดี๋ยวอยากเต้นด้วยค่ะอ่าเฮ้ยเออแล้วไงต่อคะโอ้โอ้มันมากเลยโอ้โอ้เออน่ารักขอกอดอีกทีได้ไหมคะกอดเราควรจะนั่งกอดปะฉันนี่กอดไอดอลเลยนะเนี่ยเนี่ยเวลาเราแบบคุยกันในบริษัทอะไรเงี้ยเราชอบสติกเกอร์เขามากเลยอะขอจับมือได้ไหมคะหุยรู้สึก <laughs> สั่นทั้งหัวเลยเหมือนได้เจอท่านผู้นำเลยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเคยเหนื่อยไหมคะไม่เคยเหนื่อยเลยเหรอคะโอ้แรงดีไม่มีตกอะฮะแรงดีขนาดไหนเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นหนูจะกูใจแรงดีไม่มีตกจริงด้วยสุดยอดเลยค่ะโอ้ยนี่ชอบท่าเทเดตเทเดตเขามากเลยนะดูท่าเทเดตเขากันเดี๋ยวหนูจะทำกระเป๋าคุณสกุลนะคะชอบไหมคะชอบไหมคะชอบมากเลยนะคะส่งจุ๊บได้ไหมคะส่งจุ๊บได้ไหมคะ <laughs> ส่งจุ๊บเลยไหมคะโอ้ยน่ารักนี่เราจะรีวิวคุณอุสกุลนะคะเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นขนที่ปุยนุ่มตรงนี้มีเหนียงอ่อนๆนะคะตรงนี้มีพุงนุ่มๆด้วยนะคะรวมๆกันแล้วนุ่มนิ่มมากเวลาอยู่ด้วยกันก็จะเด้งแบบนี้ค่ะขอบ คุณนะคะวันนี้ดีใจที่ได้เจอนะคะตบมือหน่อยเย้ เฮ้ยเรากลับไปทำกระเป๋าต่อดีกว่าระวังข้างหลังนะคะระวังนี่เขาเป็น entertainer จริงๆเนาะเฮ้ยเรารู้สึกดีใจอ่ะเฮ้ยจะร้องไห้เหมือนตอนได้เจอโคนันอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะเฮ้ยเราว่าเรามานี่เราก็อยากได้ตัวอูซากุนน่ะ
ตกใจว่าอะไรอยู่ๆโผล่มา ทำผ้าเช็ดหน้าให้ชับ
เออเฮ้ยนี่ไงเป็นเซตอาหารเช้าใช่ปะล่ะ
อ๋อมีสยามนะ
<laughs> เราเริ่มกันที่เขาบอกว่าทำแบบมินิมอลก็ได้นะคะคือเขากำลังจะบอกพวกเราเยอะเกินไปอยู่
อุ้ย
ชอบใบนี้มีแค่ใบเดียวฉันชอบใบ
เดียวแล้ว
clover มากนี่เลยมันเกิดมาคู่กับเราล่ะหัวครีเอทีฟไม่ออกเลยเจอพลังดีดเด้งของอูซากุนเข้าไป เสร็จแล้วค่ะหลังจากที่เราใช้ความเพียรพยายามกันมาประมาณหนึ่งเลยนะคะพวกเราก็ได้สรรสร้างออกมาทั้งหมดห้าชิ้นนี่ แต่ละชิ้นหน้าตาดูดีมากค่ะเราได้ใช้สิทธิ์แห่งการช้อปปิ้ง สองพันเก้าร้อย ของเราคุ้มแล้วนะคะไปเราไปกันต่อนะคะขอบคุณค่ะ นี่เลยเผื่อใครว่าแบบมาถึง Loft ใช่ไหมคะตอนแรกเราพูดไว้เรื่องห่อของขวัญน่ะคือจะพามาดูตรงนี้นี่เลยค่ะมุมนี้ค่ะถ้าเรามาช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีการห่อของขวัญแบบญี่ปุ่นนี่เผื่อใครแบบว่าห่อของขวัญแบบทุกปีเหมือนกันเดิมๆเนี่ยลองมาที่ Loft นะคะเขาจะมีแบบนี้ค่ะเป็นการห่อของขวัญแบบผูกผ้า ดูมีมูลค่าดูมีความใส่ใจเวลาเราเอาไปให้ใครนะคะมีผูกหลายแบบเลยนะมีแบบหนึ่งที่ซอฟชอบมากคืออย่างนี้ค่ะทุกคนมันไม่ได้เปลืองกระดาษอะคืออย่างน้อยถ้าสมมติว่าเราให้เขาไปใช่ไหมคะเขาแกะเสร็จปุ๊บผ้านี้ยังใช้ประโยชน์ได้ต่อนะคือถ้าเป็นกระดาษเราจะฉีกฉีกฉีกแล้วบางทีเราก็จะเสียดายความสวยถูกไหมมันมันแบบไม่ได้ใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะมาลองของของขวัญแบบนี้นะคะที่ Loft เดือนนี้จะมีเซนเซมาห่อให้เลยนะเป็นคนญี่ปุ่นเป็นอาจารย์มาห่อให้แบบมืออาชีพค่ะมาตั้งแต่วันที่สิบเก้านะคะจนถึงวันที่สามมกราคมนะคะใครอยากลองนะอยากให้มาลองกันที่นี่อ่าหรือถ้าเกิดอยากได้เป็นความกระดาษอยู่นะคะก็จะมีการห่อแบบสวยๆอย่างเงี้ยแปลกๆเท่ๆเก๋ๆแบบนี้นะคะซึ่งทั้งกระดาษห่อทั้งผ้าที่ห่อเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่นหมดเลยค่ะอืมเราอยากโดนมากเลยอ่ะมุมเนี้ยเด็ดมากสาวก Loft ต้องโดนหรือถ้าสมมุติว่าเราอ่ะช้อปปิ้งที่ Loft แล้วใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะแบบเอาไปห่อด้านล่างของสยามดิสคัฟเวอรี่ก็สามารถนะคะเราสามารถเอาสินค้าของ Loft อะไปห่อด้านล่างได้เดี๋ยวพาไปดูปีนี้เขามีลูกเล่นที่เด็ดมากค่ะทุกคนไป นี่เลย เราลงลิฟต์จาก Loft มาใช่ไหมคะ นี่ไงคุณ มุมนี้แหละที่ฉันพูดถึงค่ะ The Gift Creator Space คือเขาบอกว่าเป็นปีแรกที่มีเลยนะซอฟก็ว่าซอฟมาทุกปีอะเรายังจะไม่เคยเจอนวัตกรรมนี้ นวัตกรรมที่ว่านั้นคืออะไร สมมติว่านี่นะเราซื้อของไม่ต้องสมมุติอะเราจ่ายตังค์มาแล้วสองพันเก้าร้อยใช่ปะเราจะมาห่อของขวัญตรงนี้นะ เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่าเราสามารถห่อใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะทำสติกเกอร์ตัวเองได้ด้วยอะเผื่อเราเอาไปจับฉลากเอาไปให้ใครใช่ปะกลัวจำไม่ได้ว่าของใคร แปะหน้าเราไปเลย ก็คือเขาทำให้ฟรีนะคะ หรือจะเป็น e-card นะคะ ก็คือปกติอะแต่ก่อนเราจะแบบว่าเขียนเป็นการ์ดแล้วห้อยปุ๊บปิ๊บอย่างงี้ใช่ปะ e-card นะคะ ก็คือว่า คนจะอ่านการ์ดเราจะต้องควักมือถือขึ้นมาสแกนนิดนึงฮะสมกับยุคแบบดิจิตอลนะคะ ขอดูตัวอย่างสติกเกอร์ได้ไหมคะโหถ้าวันนี้หนูห่อของขวัญคือสติกเกอร์ได้ทั้งใบอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอสี่ ครับ ฟรีครับ
ฟรี นี่หรือใหญ่ๆอย่างนี้เลยก็ได้ แบบนี้ก็จะได้หกตัว นี้สี่ตัว แล้วถ้าสมมติอยากได้เพิ่มอีกได้ไหมคะ
แผ่นละสามสิบบาทครับ
แผ่นละสามสิบบาท
เราจะมีทางน้องเขาใส่ให้นะครับ ใช่ครับ
บระ นี่เขามีขาตั้งไฟให้พร้อมแล้ว เขามีกล้องให้ด้วยนะไม่ต้องใช้กล้องเรา เราหลบต้องเราต้องหลบ เดี๋ยว อย่าเพิ่งเงิน อย่าเพิ่งเงิน อ๋อทำได้ แล้วต้องมีขั้นต่ำไหมคะว่าต้องซื้อของเท่าไหร่ห่อได้ไหม
คือใช้ใบเสร็จของสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ไม่ต้องมีขั้นต่ำนะครับ
ไม่มีขั้นต่ำหนูซื้อมาใบเสร็จเดียวแต่หนูมีหลายชิ้นหนูแยกห่อได้ไหมคะ
ได้
ได้
แต่ว่าสติกเกอร์ได้อันเดียวนะ
แต่สติกเกอร์ได้อันเดียวอ่ะพี่เขารู้ทันเราอ่ะเธอ <laughs> แล้วนอกจากห่อแบบกระดาษนะคะ คือห่อฟรี มีแบบเวอร์ชั่นถุงผ้าด้วย อันนี้หนูออกแบบเองได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ สามารถที่จะเลือกฟอนต์นะครับ
โอ้ ตามนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้เราจะต้องเป็นค่าบริการเพิ่มเติมใช่ไหมคะ อ๋อ ไซส์ S สี่ร้อยสามสิบ บาท ไซส์ M ห้าร้อยสามสิบ อ๋อ ก็จะมีราคานะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวทุกคนถ้ามาถึงลองมาดูรายละเอียดกันตามอัธยาศัยเนาะ แต่ว่านี่กระเป๋าคือดีมากเลยนะ แล้วเนื้อสกรีนคือดีมากเลยอ่ะทุกคน รอรับได้เลยเหรอคะพี่ ยี่สิบ นาทีค่ะวิไม่นานนะ ยังแอบแวบไปดูของได้นะ ยี่สิบ นาทีแล้วก็กลับมาห่อใหม่ นี่ค่ะ เราสามารถออกแบบดีไซน์ได้ แล้วสีกระเป๋าก็มีตามให้เห็นตรงนี้เลย มีทั้งหมด หก สี ทุกคนดูดิ แล้วกระเป๋ามันมีทรงแบบตูดใหญ่ๆ ปากกว้างๆ อย่างเงี้ย ชนชนชนใส่ของ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชั่นใบเล็กๆ เหมาะกับคุณแม่ไว้แบบไปเก็บค่าเช่าตลาด เออ เก็บค่าแผง นี่นอกจากการห่อจริงๆแล้วว่าซอฟเห็นเขามีแบบว่ารวม item เด็ดของสยามดิสคัฟเวอรี่เลยนะคะ เผื่อว่าวันนี้เรารีบใช่ไหมเฮ้ยต้องรีบไปละ ต้องให้ของขวัญใช่ปะไม่มีเวลาเดินทั่วห้าง ก็เดินเข้ามาตรงนี้ปึ้งเขาก็จะรวมนะ อย่างนี้ไง อย่างที่เราไปอุซกุลมาเขาก็มีวางขายอยู่ตรงนี้มาเป็นตัวไฮไลท์ต่างๆ นานานะคะ ตรงนี้น่าจะมาจาก Loft นะ หน้าตาสินค้าดูคุ้นๆฮะฉันเป็นแฟน Loft ขนาดไหนเธอก็ลองคิดดู
บางแบรนด์เช่น โอ ดี เอส อย่างเงี้ย
อ๋อ
สินค้านี้จะนำเข้ามาจากตุรกี
อู้
ค่ะอย่างโซนเนี้ยค่ะจะเป็นของแบรนด์ Ecotopia ค่ะ Ecotopia ก็จะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับเป็นออร์แกนิกยกตัวอย่างเช่นของตรงเนี้ยค่ะจะเป็นกล่องข้าวทำมาจากของรีไซเคิลต่างๆ ใช่
อ๋อ เฮ้ย เข้าเทรนด์เข้ายุคเข้าสมัยแล้วด้านนี้เหมือนกันใช่ไหมคะออร์แกนิกเลย
ค่ะค่ะด้าน อย่างของอันเนี้ยค่ะก็วัสดุที่ใช้ทำเนี่ยมาจากของรีไซเคิลใต้ท้องทะเลอะค่ะเป็นพวกขยะจากใต้ท้องทะเลเนี่ยมารีไซเคิลใหม่
อ๋อ โอ้ทำมาจากขวดน้ำหกขวด แรงบันดาลใจมาจากปะการัง เฮ้ยแสดงว่าของขวัญสมัยนี้ดีนะ เราลองหาของขวัญที่แบบเผื่อใครคิดไม่ออกแล้ว อยากจะหลุดพ้นจากความเป็นผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะสามารถมาเป็น way ที่รักโลกนะคะ แล้วดีไซน์ก็ดีด้วยนะประเด็น ต้นไม้นี่ขายปะคะ
ต้นไม้นี่ขายด้วยค่ะอย่างนี้ก็เป็นช้อนเงินช้อนทอง
โอ้ อุ๊ย
ค่ะเป็นต้นละสองร้อยยี่สิบบาทอันนี้จะอยู่โซนของ Ecotopia เลยค่ะ
นี่คือต้นไม้จริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะต้นไม้จริงๆเลยค่ะ
เหมือนต้นไม้ตกแต่งเลยอะโอ้ยอยากได้ต้นไม้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนแล้วตรงนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นของแบรนด์ Icon Craft ค่ะ
ไอคอนคราฟ
ของเป็นของแบบ handmade ของที่คนไทยทำเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ขออนุญาตนะคะ นี่เลย เก็บแผงตลาดเหมาะมากอันเนี้ยเฮ้ยจริงๆเราว่ามันดูดีมากเลยนะ
อันนี้เป็นลายดอกพิกุลค่ะ
ลายดอกพิกุลซอฟว่าเสน่ห์กราฟฟิตี้เมืองไทยนะ คือเราจะลายแบบเนี้ย pattern แบบเนี้ยที่เราจะไม่ได้เห็นชาติไหนในโลกเลยนะ เราเห็นสีสันกันเรารู้เลยว่าเฮ้ยนี่คือไทยสไตล์ซึ่งเป็นสไตล์ที่ดีมากอุ้ยเราชอบอ่ะเราชอบไปหมดเลย
อย่างนี้จะเป็นเออเป็นผ้า เป็นลายปลาตะเพียน
อะไรบาตาเพียน
ลายปลาตะเพียนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีความหมาย story
โอ้ยมี story ความหมายบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็นปลาตะเพียนนะคะ หรืออยากจะมีความอุดมสมบูรณ์ในกระเป๋าตังค์ของท่านก็สามารถซื้อกระเป๋าตังค์ที่เป็นลายปลาตะเพียนได้ น่ารักมากเลยนะ จริงๆ คืออยู่อย่างเงี้ยเราว่ามัน street ได้นะเนี่ยโอ้น่ารักอ่ะชอบไปหมดเลยอ่ะคุณคะคุณต้องมาโดนนะคะโอ้น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ เรา move on ต่อไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะช้อปปิ้งหนักเกินไปนะคะ มาตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เราจะแบ่งของยังไงเนี่ยจากเมื่อกี้ที่เราซื้อมาใช่ปะอันนี้เราว่าเราแบ่งให้มือปริศนาดีกว่าหนูห่อรวมกันไปเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวตอนมือปริศนาแกะใช่ปะเราก็บอกอันนี้ให้เธอ อันเนี้ยเราอยากมีส่วนร่วมในการเซอร์ไพรส์เป็นลายนี้ค่ะ จะได้ประหยัดกระดาษด้วยทุกคนเนอะ
มันมีเสื้อยืดอยู่ทำด้วยนะครับ สามารถทำเสื้อยืดได้
สามารถทำเสื้อยืดได้ทุกคน ในขณะที่ซอฟกำลังตัดสินใจว่าฉันกระเป๋าเยอะและพี่เขาบอกทำเสื้อได้ด้วยทุกคนทำเสื้อได้ ตัวละสามร้อย
แล้วก็จะให้เฟกฟรีสามตัวครับ
จะเฟกฟรีสามตัวก็คือ character เหล่านี้ฟรีสามตัว ถ้ามากกว่าสามตัวล่ะคะ
ตัวละยี่สิบบาทครับ
ตัวละยี่สิบบาทนะคะ อุ้ยฟรีสามตัวเราก็ happy แล้วนะ เขาออกแบบโดย graphic designer นะคะ ซึ่งเราจะเห็นชื่อผู้สร้างสรรค์ผลงานอยู่ด้านบนเลย ได้สนับสนุนศิลปินด้วยอ่ะ ดีมากๆเลยค่ะ หรือสามตัวอย่างนี้ก็แน่นมากแล้ว อืมสามตัวค่ะ ระหว่างที่รอเสื้อนะคะ สิ่งที่เราตั้งใจลงมาเลยคือเราอยากจะถ่ายสติกเกอร์ เอ้ย เราไปถ่ายกันดีกว่าปะ
ถ่ายเหมือน story ไอ จี นะคะ เป็นคลิปวิดีโอประมาณ
อ๋อ
สิบห้า วินาที
วิ โอเค แล้วมีเสียงไหมคะ
สามารถพูดได้เลยค่ะ สแกนก็จะมีเสียงออกมาเหมือนกัน
อืม เราต้องพูดว่าอะไรเดียให้ซอฟนะเหงาอะโอ้ยนี่มี Happy New Year บนหัวด้วย มีแบบซานตาคลอสเอ้ยมันเรนเดียร์ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ให้เฮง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 ค่ะ เย้ พรสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่นะคะ เออสำหรับพวกเราทุกคนตรงนี้เลยเนี่ย ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เฮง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 มีความสุขมากๆนะคะ สาธุ คือกล้องสั่นๆนี่คือตากล้องไหว้อยู่ คือคือตากล้องแบบจะปล่อยกล้องรับพรอยู่ เอาละค่ะ ตอนนี้ซอฟก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอมาดูว่าอีก ยี่สิบ นาทีกลับมาเนี่ย เราจะได้อะไรออกมาบ้างนะคะ ยี่สิบ นาทีผ่านมานะคะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ค่ะ นี่คือเสื้อที่เราวางไว้ น่ารักเนาะ จริงๆแล้วดีไซน์ได้ไม่รู้จบเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองเองมากกว่า อันนี้คือเสื้อยืด ต่อมาเนี่ยจะเป็น อันนี้สติกเกอร์มาแล้ว นี่ไงสติกเกอร์เราสองแผ่นนะคะสองไซส์ die cut ให้เสร็จสรรพคุณภาพดีงาม แล้วก็พอพูดถึงความดีงามนั้นก็ไม่กล้าใช้ <laughs> อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากลับไปแปะที่ออฟฟิศไหมแปะที่โต๊ะทำงานทุกคนเลย เออเดี๋ยวป่ะเราจะได้เห็นหน้าเราตลอดเวลาตอนทำงานจะได้รู้สึกชื่นใจทำไมรู้สึกขนลุกอย่างนั้นน่ะทำไมยกยักไหล่อย่างนั้นน่ะนี่คือกล่องของขวัญมาแล้วมีเขาห่อเสร็จแล้ว สวยงามนะคะ เป็นการห่อที่แบบโอ้ห่อสวยจนไม่อยากแกะทำไมแกะก็จะได้ได้ของข้างในอ่ะและนี่ก็คือ คิว อาร์ code นะจ๊ะเวลาเราเอาของไปให้ใครเนาะเราจะลองสแกนให้ดูเดี๋ยวเราสแกนนะคะเจนเจนแล้วเราก็กดเปิดอ่ากดเป็นคลิปวิดีโอเพลย์เอ้ยขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เฮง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 ค่ะเย้ ก็เลยจะประมาณนี้นะคะ มีคนส่งของขวัญให้เราดีใจ โอ้ยเสื้อห่อเสร็จแล้วขอบคุณค่ะอุ้ยเสื้อห่อน่ารักอ่ะ รู้แล้วเราอันเนี้ยไม่แปะกล่องของขวัญแล้ว ไปแปะไว้ตรงจุดเช็คเวลาเข้างาน สแกนก่อนเข้างานเนี่ยทุกคนได้รับสินรับพรกันทุกวันเลยอ่ะเออเราต้องสแกนให้คุ้มเฮียถ้าไปอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไม่คุ้มใช่ไหมเอาเป็นว่าแล้วแต่เราดีไซน์อ่าแต่ซอฟยังไม่แปะเราการซอฟเก็บไว้ก่อนเออ และนี่ก็คือการมาช้อปปิ้งของพวกเราในวันนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจากการที่เป็นติ่งอูซากุน จะมาจบลงที่การช้อปปิ้งและก็ได้ของมากมายจากบูธ The Gift Creator Space นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญนะคะ หรือว่าอยากได้ไอเดียความแปลกๆ ใหม่ๆ ในการส่งต่อเนาะก็ลองมาดูกันได้ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บผ่าน face shield
มันเด้งกลับเปล่า
เอาเด้งกลับเหรอ